อืม
พี่ต้องกินอันนี้
Nara Nara ได้ตัวไหน
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็อร่อยสุด
Nara จ๋า
เพราะว่า
Nara อยากได้ตัวไหนชี้ป๊าดูหน่อยสิ
ก็
อยากได้ตัวนี้ก็ตัวนี้
ไหนตัวไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย
ตัวนี้แล้วตัวนี้
สองตัวนี้เหรอ
ใช่สอง
โอ้ชอบเหมือนยายจ๋าเลยแกะแค่สองตัวก่อนนะวันนี้
โอเค
อ่าอะไรกล่องหนึ่งเอาไหนลูกจะได้ไหม Nara จะได้ตัวที่อยากได้ไหม
อืม
อ่างั้นป๊าป๊าเก็บแล้วนะที่เหลือ
เก็บนะ เก็บ พรุ่งนี้ค่อยแกะใหม่
โอเคไหม
โอเคมาไม่แกะเลยนะ
แกะเองเลยเหรอ
อืม
แกะเป็นด้วยเหรอ
แกะเป็น
Nara แกะบ่อยเนาะมีแกะทุกวันเลย
นี่
ให้ยายจ๋าช่วยนะคะ
โอเคค่ะ
ใหญ่มากเลยนะไส้กรอกคือตั้งแต่หัวยันท้ายเลยป่ะ ใหญ่ด้วยตายแล้ว
ใช่
ไส้กรอกคือตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะมายืนกินแถวๆนี้กันขอบคุณครับ
ไม่ก่อนมัน
แกโป้งเหน่งใหญ่มากเลย
แกะได้ไหมแม่
ตัวนี้
ดูดิเออ
ไม่
อีกกล่อง
ร้อนด้วย
เราต้องคัตเตอร์ช่วยไหม
ลวกปากไหมวะแกดูไซส์ก่อนดิเนี่ย
เนี่ย
โอ้ โอ้
ชุ
ยังไงก่อนเนี่ยไส้กรอกกันถึงตายเลยเห็นปะเห็นปะชิมนะ
ยายหนูแกะเองไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเจอจะเจอไส้กรอกหรือจะเจอแป้ง
ยายดึงขึ้นมาให้ก่อน
ไส้กรอกใหญ่มาก กัดเข้าไปนิดเดียวแต่แป้งอร่อยว่ะแป้งแบบหวานๆหน่อยคล้ายๆแป้งซาลาเปาเลยอะความรู้สึกอะแต่นุ่ม
ดึงออกไหมล่ะ อืม
อือหือออกมา
ๆอืม
แล้ววิ่งมาแล้วเรามาทำได้เหรอ
เออ อันนี้คือท้ายก็มีไส้กรอกหัวก็มี
เฮ้ ย
อ่ะ Nara ไปแกะกับยายซิว่าได้ตัวไหน
ไส้กรอก
ได้ตัวที่อยากได้ไหมไหนดูการ์ดต้องเช็คการ์ดก่อนเหรอ
กินเลยคราวที่แล้วก็ไม่เคยกิน
เช็คการ์ดก่อน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อโช้งเหน่งนะจ๊ะอยู่ใกล้ๆกับไปสดตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ข้างหลัง
โห
ไหนดูซิใช่ไหม
ตลาดโช้งเหน่งข้างหน้าก็มา
ใช่
โอ้
ตัวที่หนูอยากได้
ทำไมเธอดวงดีขนาดนี้ล่ะลูก <laughs> หนูไม่ดวงกับกล่องสุ่มนะไอ้ไอ้กล่องหนึ่งไอ้กล่องอ่ะแกะดูก่อนซิใช่ไหมใช่ตัวที่อยากได้ใช่ไหม
เออมาอยู่ที่ร้านดัง
ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
เว้ยคือร้านเนี้ย
ได้หนึ่งตัวแล้ว
คือขายเนื้อแบบดีมากแล้วประเด็นคือ
นี่สองกันชื้นใช่ไหม
ช่องกันชื้นครับแม่
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงคิวหมดแล้วจ้าคือร้านเขาเปิดรับคิวตั้งแต่สิบโมง
หนูเป็นคนดวงดีจริงๆเนาะ
พูดเบา
คือถ้าเกิดอยากจะกินอ่ะ
เฮ้ย
สิบโมงแล้วมาแบบคิวแบบ
ๆสวยนะ
ใช่ตัวที่
เออพอ
Nara อยากได้จริงๆด้วย
แล้วถ้าถึงเวลาเขาจะแบบโทรตามว่าอาถึงคิวแล้วนะ
เขาทำอะไรอยู่อะลูก
ใช่
ฉันน่ะได้คิวฉันมาแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เขากำลังนั่ง
เขานอนกินโค้กเหรอ
ก่อนเดี๋ยวยังไงก็ต้องรอเรียกเพราะว่าไม่ได้
ไม่ใช่มันตั้งตั้งแต่ดูชื่อป้ายก่อน
เนี่ยเขานอนอยู่นะ
จ้าโอเคเดี๋ยวจะข้ามไปกินฝั่งตรงข้าม
อะไรเขาชื่อป้ายตั้งนอน
ตรงเล้งซึ่งจริงๆ
อ๋ออ่ะเล็กกล่องหนึ่งอัน Nara แกะอีกกล่องหนึ่งซิจะใช่จะใช่ตัวที่อยากได้อีกตัวหนึ่งไหม
ตรงตึกแถวเนี้ยเหมือนจะเห็นว่ามีเป็นปูก้อนด้วยฉันอยากกินถ้ามีปูที่ไหนต้องมีฉันที่นั่น
ตัวนี้ ยายช่วยกันหน่อยได้ไหม
ปึ๊บไป
ยายนะ
ร้านตรงเล้งเนี่ยอยู่ตรงข้ามแอนอัง
ใช้คัตเตอร์กรีดดีกว่าไหมแม่
อ่ะ
คาเฟ่เลยแอนอังคาเฟ่คือเอาคิวจดคิวแล้วรอไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมากินบะหมี่ตรงเล้งตรงนี้
มันไม่ได้
เหมือนตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
ฉันเห็นเขามีปูก้อน ได้เชิญชวนชิมด้วย
หนูอยากได้
อ่ะ มาแกะกับยายจ๋าตรงนี้
บะหมี่น่ากินมากไอ้เพื่อนบอกว่ากินว่า เส้นบะหมี่น่ากินจังเลยค่ะคือตะกะ
อ่า
จริงซึ่ง
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
ตะกะค่ะแล้วพอเข้ามา
อะไรอะลูก
จุดประสงค์ของที่เราอยากกินตรงเลยนะเขาจะมีเมนูที่เป็น
คือใส่กับป๊าป๊า
ซึ่งฉันอยากมากซึ่งตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ได้หนูแกะเอง
เดี๋ยวที่ยายฉีกให้นี่ก่อนอ่ะ
ร้อยสิบบาทด้วย
ทำดี
ร้อยสิบบาทที่เป็น standard ที่
อ้าว ไม่ใช่ตัวที่ Nara อยากได้นี่ Nara อยากได้ตัวสกี
ห้าสิบบาทก็เป็น
ไม่เป็นไรอย่าแกะใหม่พรุ่งนี้นะ
เอาจ้ะเอาบะหมี่ปูธรรมดา
ๆเบาๆเบา
โอ้แต่เขาก็น่ารักเขาใส่หมวกคริสต์มาสด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนด้วย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ว้าวเขามีหมวกคริสต์มาสด้วย Nara นี่ไงเขาใส่หมวกคริสต์มาส ไม่ได้ ไม่ได้ตัวที่อยากได้ <laughs> ตัวนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ใช่ไหมที่ Nara อยาก Nara อยากได้สองตัวนี้เนาะ แต่ Nara ได้มาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนึ่งมาแกะพรุ่งนี้ได้ไหม นะ
ตัวนี้
หนูได้ตัวเดียวอะเอามันเขาเขาก็น่ารักนะลูก เขาก็
อยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแกะใหม่พรุ่งนี้ได้ไหม เราแกะกันวันละสองตัวไงโอเคไหม
โอเค
อ่าเอามาวางคู่กันป๊าป๊าว่าเขาก็น่ารักนะลูก เนี่ยกับตัวนี้นอน อีกตัวหนึ่งยืนเอามายืนคู่กันสิ อุ้ยเขาน่ารักนะลูก นี่ไง
ใช่ที่อยากได้ตัวนี้
นี่หนูอยากได้ตัวนี้ โอ้โหได้ได้มาแล้วหนึ่งไงลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะใหม่ โอ้จุ๊บด้วย ขอบคุณยายจ๋ายังยายจ๋าซื้อมาให้อ่ะ
ค่ะ ใส่ติ๊กติ๊กติ๊ก
โอเค บ๊ายบายค่ะ
ตั้งใจเม็ดไว้
โอเค บ๊ายบายป๊าป๊า
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
แล้วหน่อยแล้วกันนะไม่ได้กินนานเราขอนิดนึงเราขอนิดนึง